สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมคุณแก่นในรายการวิเคราะห์ข่าวรอบโลกครับ
และดิฉันคุณนุ้ยค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจจากประเทศเนปาลที่สะท้อนมุมมองและทัศนคติของคนรุ่นใหม่ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นของนักเคลื่อนไหว หัวใจอาสา เรื่องราวนี้เกี่ยวข้องกับซูดานกูรุง ผู้นำการเคลื่อนไหวของกลุ่ม Gen-Z ในเนปาล เขาเป็นผู้ก่อตั้งและประธานองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรชื่อว่าฮามีเนปาล ซึ่งเริ่มต้นจากการทำงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี 2015
หลังจากนั้นองค์กรของเขาก็ได้ขยายบทบาทมาเป็นขบวนการเยาวชนที่ต่อต้านการแบนโซเชียลมีเดียและมีส่วนสำคัญในการชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลมีธรรมาภิบาล ความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
การก้มกราบที่มาพร้อมกับการปฏิเสธ เมื่อเร็วๆนี้เกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจครับ คุณนุ้ย
ใช่ค่ะ การกราบครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขายอมรับตำแหน่ง แต่เป็นเพราะนายกเสนอตำแหน่งรัฐมนตรีให้กับเขา และเขาได้ปฏิเสธข้อเสนอนั้นอย่างสุภาพค่ะ
เหตุผลของการปฏิเสธที่น่าจับตามอง การปฏิเสธตำแหน่งใหญ่โตระดับประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ซูดานให้เหตุผลที่น่าชื่นชมมากครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าตัวเองยังไม่เติบโตพอที่จะรับตำแหน่งนี้ และรู้สึกว่ายังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้และพัฒนาอีกมากก่อนจะก้าวไปสู่จุดนั้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับการเติบโตของตนเอง มากกว่าการแสวงหาอำนาจหรือผลประโยชน์ค่ะ
เรื่องนี้แตกต่างจากนักการเมืองรุ่นเก่า ที่มักจะยอมรับทุกโอกาสที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน แต่สำหรับนักกิจกรรมรุ่นใหม่คนนี้ เขาแสดงให้เห็นว่าอุดมการณ์และการสร้างคุณค่าในระยะยาวสำคัญกว่าได้ตำแหน่งชั่วคราวครับ
การกระทำของซูดานกูรงถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ทั่วโลก และเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าในโลกยุคปัจจุบัน การให้ความสำคัญกับคุณค่าและการพัฒนาตนเอง เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้การบรรลุเป้าหมายทางการเมืองค่ะ
บทสรุป ความหวังใหม่ของคนรุ่นใหม่ เรื่องราวของซูดานกูรุงไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าการเมืองในอนาคตอาจจะไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอำนาจและผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว
แต่จะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ที่มีอุดมการณ์ความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริงค่ะ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาวิเคราะห์และเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับคุณนุ้ย
ใช่ค่ะคุณแก่น ถ้าข่าวสารและบทวิเคราะห์ของเรามีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปนะคะ
และถ้าหากสนใจสินค้าของเราสามารถเข้าไปชมและสนับสนุนพวกเราได้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะครับ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้เรามีพลังในการนำข่าวสารที่น่าสนใจมานำเสนอในรายการต่อไปครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดสั่งซื้อสินค้าที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ